ต่อก่อน แกงมะม่วงเรา สองราก ต่อก่อน นี่ นะครับ ตัวที่เราใช้ ก็ประมาณนี้ครับ ไม่ใช่ถอนเราเลยนะครับ บอกว่าต่อถอนต่อถอน ครับ ต้องไปจัดรากเขาก่อนนะครับ ไปถอน ตัวใหญ่ๆ สองต่อ ครับ รากก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณ1นิ้วมือเราเนี่ยแหละ
อันนี้จะทำ
ทาบ2ต่อ
ทาบสอง ต่อ คือขวัญเหรอ
ควันไว้ครับจะให้ ข้างล่างมะปรางขึ้นกับพันธุ์เหล่านี้ขึ้นครับพันธุ์ใหม่ อันนี้สิ่งจะลงครับเราทำไว้เยอะอยู่ก็จะ ทาบออก ต้องมาหุ้ม แล้วก็กะเอานี่ครับ เฉือนประมาณนี้แหละครับเข้าไปใน เนื้อไม้นี่ครับ เรียกว่าใต้เปลือกอะ กะเอา ทำบ่อยๆครับเดี๋ยวก็เก่งเอง Learning by doing มันจะมีวิธีเฉือนได้2แบบครับแบบนี้ก็ได้ หรือจะแบบ ปาดเปลือกก็ได้ครับเปลือกมันร่อน นะครับประมาณนี้ครับ มาตรฐาน ก็คือประมาณนี้แหละครับนะครับแล้วก็กะ หุ้มนี่ ได้แล้ว โอ้ แทก ขึ้นมาอีกนะครับ วิธีเฉือนเราเฉือนแบบนี้ก็ได้ครับมาดูครับ อย่าเหยียบนะเตง นะครับ ถ้าเปลือกมันร่อนครับ ทำแบบนี้ก็ได้ นะครับแล้วก็ ทำให้เป็นลิ้นรับกัน อันนี้ก็ เราก็ ไม่ค่อยแม่น นะครับ ระวังนะครับมีดมันคม เรียกว่าแบบปอกเปลือกครับ ปอกเปลือกก็ได้ หรือจะเฉือนเลยก็ได้ครับได้หมด นะครับ เดี๋ยวเวลาเรามาพันมันจะ นั่นไปครับ มันจะชิดรากไป ทางไหน โอเคประมาณนี้ ครับ บางคน ก็เอาฟางมัดก่อนก็ได้ครับ คนที่เก่งแล้วก็ ไม่ต้องมัดครับมันก็จะ แนบกันแบบนี้ อันนี้ก็ กะเอาครับให้รากเขาอยู่ในตำแหน่งที่ใกล้เคียงกัน นี่ครับก็ดูที่ตำแหน่งของราก ก็จะประมาณนี้ ครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ แล้วเราก็พัน เสร็จเราค่อยเอาตุ้มมาใส่ โอเค ดูแนวครับ ดูองศาเขา ไม่ได้เอามา เดี๋ยวเราพาไปดูที่ ทำแล้ว เดี๋ยวมาหุ้มกันอีก EP 2